อ่าสวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับภูผานะครับผมคันแรกมาแล้วคันแรกนะครับผมที่จะได้นะครับผมทองคำนะครับผมนี่ก็จะเซอร์ไพรส์ลูกค้าเลยนะครับ ก็บอกแล้วนะผมว่าแถมทองคำแถมจริงนะครับผมนี่นะครับ ก็จะเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวภูผาจะไปส่งมอบนะครับผมแล้วก็แถมทองให้ด้วยนะครับสำหรับคุณนะครับผมจิตติศักดิ์ล้ำเลิศนะครับผมอ่าอยู่ตำบลโพนสูงอำเภอไชยวาน นะครับผมอันนี้ก็เซอร์ไพรส์ลูกค้าเลยนะครับลูกค้าก็จองเป็นรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับผมดาว ห้าพัน บาทนะครับผมอ่ะมาตากล้องเดี๋ยวมาดูตัวรถรอบคันหน่อยนะครับผมก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับบอดี้สวยงามนะครับผม อ่า ทองก็ไม่ใช่ทองหยิบทองหยอดนะครับผมเดี๋ยวให้ดูกันไปเลยทองคำแท้ทองคำแท้นี่นะครับผมใครอยากได้ก็สั่งจองได้ตอนนี้นะครับผมสำหรับเดือนตุลาคมนี้นะครับผมคืนกำไรให้กับลูกค้า นะครับภายในเดือนนี้จองรุ่นนะครับผมอ่าไม่ว่าจะเป็นรุ่น แอล สามสิบสอง แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ นะครับหรือว่าจะเป็น เอ็ม หกสิบสอง เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะครับผม เอ็ม ยู สี่สิบเก้า อ่าได้ทองทั้งหมดเลยที่แจ้งไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหญ่กว่านี้ก็จะไม่มีทองแถมให้นะครับผมอ่าโอเคดาว ห้าพัน บาทค่างวดเป็นไงงวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน นะครับรอบปีจ่ายอยู่ที่นะครับผมหาอย่างเช่นคันนี้คุณจิติพรเอาแต่ตัวรถไปดันแล้วก็ผ่านดาว ห้าพัน เนี่ยงวดใหญ่จ่ายอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม นี่อ่ะเดี๋ยวจะไปดูกันสักหน่อยว่าตัวใหม่ นะครับผมมีอะไรแตกต่างไปบ้างก็จะเป็นกล่องนะครับผมนี่นะครับกล่อง U-Box ใหญ่ขึ้น มีสายชาร์จนะครับผมอ่าที่ต่อสายชาร์จให้นะครับผม สามารถหาที่มาเสียบนะครับผม powerlet นะครับผมต่อได้นะครับ แล้วก็จะเป็นนะครับผม อ่ารองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะครับเปลี่ยนการรับประกันให้ใหม่นะผมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงหรือว่า สอง ปีนะครับผมอ่าตากล้องมาดูหน่อยเนี่ยนะครับ อันนี้ก็รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ด้วยนะครับ อ่าก็จัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับผมตุลาคมนี้นะครับผมแถมทองให้หมดเลยนะครับรีบสั่งจองได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ หรือว่าจะมาหน้าร้านก็ได้นะครับอยู่ที่คูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเส้นผ่านไปคำชะโนด นะครับผมโทรสั่งจองได้เดี๋ยวภูผาก็จะไปส่งมอบเดี๋ยวไปดูด้วยกัน นะครับผมถ้าว่าถูกใจก็อย่าลืมติดต่อมาหาภูผาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้า